สามสิ่งนะครับในการลงทุนไม่ว่าจะเป็นหุ้น คริปโตเคอเรนซี Forex ทองคำหรือ commodity ต่างๆนะครับก็ จะต้องมีนะครับอันนี้เป็นความคิดที่ผม จะมาแชร์นะครับสามสิ่งที่ต้องมีคืออันดับแรกคือแน่นอนนะครับก็คือต้องมีความรู้นะครับในเรื่องที่เราจะลงทุนในหุ้นตัวที่เราจะลงทุนนะครับตลาดนั้นเป็นอย่างไรนะครับผู้ที่อยู่ในตลาดเป็นแบบไหน นะครับ เหรียญคริปโตเคอเรนซี เหรียญนั้นเป็นอย่างไร มี white paper เป็นอย่างไร ตลาดเป็นอย่างไรนะครับ ผู้ที่ร่วมอยู่ในตลาดเป็นอย่างไร หรือแม้กระทั่ง DeFi นะครับว่า Farming ที่เราไปทำเป็นอย่างไรบ้างนะครับ Forex ก็ประมาณเดียวกัน ทีนี้ผมจะมาแชร์ว่าอันดับแรกคือความรู้แน่นอนนะครับที่คุณจะต้องมี อันดับที่สองคือมีความสำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ mindset หรือทัศนคติในการลงทุนของคุณ อยู่ที่คุณเนี่ยในการตั้งต้นว่าคุณ มีทัศนคติในการลงทุนแบบไหนนะครับ ถ้าเกิดคุณเข้ามาในการลงทุนเพื่อมองว่าต้องการที่จะหาเงินเงินที่เราได้จาก active income หรือการที่เราไปทำงานเช้ากลับบ้านเย็น เงินที่มันสะสมอยู่เราต้องการให้มันงอกเงยรวมถึงให้มันเป็นอนาคต ของเราในอนาคตเลี้ยงตัวเราเองและก็ครอบครัว หรือใช้ในยามแก่เฒ่า นะครับนี่คือทัศนคติหรือเราต้องการจะลงทุนแบบ day trade นะครับแบบใช้ลักษณะของกราฟเทคนิคในการเข้ามาเก็งกำไรระยะสั้น นะครับก็ไม่ผิดอันนี้เป็นทัศนคติในการลงทุนที่คุณจะต้องมีแล้วคุณต้องยึดหลักทัศนคตินั้นให้มันชัดเจนนะครับถ้าคุณเป็น วี ไอ คุณก็ต้องเป็น วี ไอ ตลอดเวลา ไม่ใช่เป็น วี ไอ ตอนที่ติดดอย นะครับคือไม่ขายไม่ไม่ไม่ขายเราเป็น วี ไอ นะครับหรือเป็นเทคนิคตอนที่เกิดความโลภ เช่นราคาตกปุ๊บกราฟตกปุ๊บฉันเป็นเทคนิคแล้ว cut loss นะครับอันนี้ไม่ใช่นะครับเพราะต้องมีทัศนคติที่ชัดเจน อันที่สามที่ผมก็ ติดไว้นะครับแต่ว่าให้เปอร์เซ็นต์น้อยนิดนึงก็คือดวงนะครับหรือโชค เพราะว่าบางอย่างเนี่ยบอกไม่ได้จริงๆเช่นหุ้นตัวที่เราดีมาดีหรือเหรียญที่เราดูมาดีๆวันหนึ่งประกาศปั้ง นักลงทุนรายใหญ่เจ้าของธุรกิจรายใหญ่ไม่รับเหรียญวันหนึ่งประกาศรับเหรียญอันนี้ขึ้นมาราคาเหรียญพุ่งขึ้นไปเหรียญคริปโตเคอเรนซี ใช้วันหนึ่งประกาศไม่รับเหรียญนี้ขึ้นมาราคาลงปุ้มซึ่งอันนี้มันเป็น factor ที่เราก็ต้องบอกก่อนว่า ค่อนข้างที่จะ จำกัดยากนะครับเหมือนหุ้นบางตัว เราศึกษามาครบหมดแล้ว พื้นฐานธุรกิจดีนะครับ ตัวธุรกิจก็ดีนะครับการบริหารจัดการดีหมดวันหนึ่งปุ๊บมีข่าวออกมาผู้บริหาร บางคนโกงเกิดขึ้นในองค์กรเท่านี้แหละครับชื่อเสียงเสีย ยอดสั่งตกราคาลดฮวบเลยนะครับอันนี้ก็เป็นต้นนะครับก็สามสิ่งแต่ว่าผมก็อยากจะให้ balance นะครับในสามเรื่องนี้นะครับแต่ว่าเรื่องที่สามเนี่ยผมก็ขอให้เป็นตัวสุดท้ายนะครับในการคิดไม่งั้นทุกคนไปลงทุนทุกคนก็จะคิดแต่ว่าซื้อหุ้นซื้อเหรียญก็คือแล้วแต่โชคแล้วแต่ดวงนะครับก็ ทุกอย่างบางทีมันก็อยู่ที่เรากำหนดเป็นส่วนใหญ่นะครับผมเลยให้ข้อสามไว้เป็นระดับที่น้อยที่สุดนะครับก็แรกคือหาความรู้แล้วก็หามีทัศนคติสร้างทัศนคติของตัวเองในการลงทุนเปรียบเหมือนเราไปทำงานนะครับเรามีทัศนคติและการทำงานอย่างไรเรามีความรู้ในงานที่เราทำเพียงพอหรือเปล่านะครับบางครั้งเนี่ยคนเราพอมีสองอย่างเกิดขึ้นในจิตใจคือความโลภและความกลัว สิ่งพวกนี้ทุกเราเราจะลืมหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นความรู้ทัศนคติ คนอื่นพูดมาอ่านข่าวเช้าขึ้นมา หุ้นตัวนี้ กำลังจะมาแล้วโอ้โหได้งานสารพัดสารเพลืมหมดเลยครับลืมหมดเลยว่าตัวเองเป็น วี ไอ ลืมเข้าไปดูผู้บริหารลืมเข้าไปดูธุรกิจลืมเข้าไปดูแนวโน้มผลกำไร หนี้สินลืมหมดซื้อเลยนะครับ หรือ มีข่าวร้ายมานะครับคนรอบข้าง นะครับข่าวออกว่าเออเนี่ยราคาหุ้น จะตกลงมาเพราะว่าจะไม่มีการใช้ไอ้นู่นนี่นี่ที่นั่นนะครับราคาหุ้นตกลงมา จากตัวเองเป็น เทคนิคอลหรือเป็น วี ไอ แทนที่จะดูกราฟให้มันชัดเจนดู volume ดูอะไรไม่ดูนะครับราคาปุ๊บลงปุ๊บขายเลย cut loss ทันทีนะครับโดยที่ไม่ได้ดูเหตุปัจจัยอะไรนะครับนั่นแหละครับเพราะว่าคนเราพอเกิดความโลภขึ้นมาเกิดความกลัวขึ้นมาครอบงำบางครั้งสามสิ่งที่ผมพูดไปเมื่อตอนต้นก็อาจจะทำให้ลืมได้นะครับเป็นกำลังใจให้นักลงทุนทุกท่านนะครับขอให้มีสตินะครับแล้วก็พยายามใช้ความรู้ mindset ของตัวเองให้ได้มากที่สุดนะครับแล้วก็ฝากไว้นะครับเป็นกำลังใจในการลงทุนกับนักลงทุนชาวไทยนะครับ ในช่วงวิกฤตนะครับเช่นนี้นะครับการลงทุนก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราสามารถอยู่บ้านแล้วก็ทำได้นะครับแล้วเราเราจะผ่านวิกฤตอันนี้ไปด้วยกันนะครับขอให้ทุกคนนะครับโชคดีนะครับโชคดีวันสุดท้ายแล้วกันขอให้ทุกคนมี mindset แล้วก็มีความรู้ที่ดีนะครับ ถ้าเกิดชอบคลิปที่ผมทำนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ผม นิดนึงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนึงแล้วก็สามารถติดตามผมในช่อง YouTube ตามลิงก์ที่ผมติดไว้ด้านล่างได้ครับผมนิษณาตกลิ่นทองคำสวัสดีครับ